มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกครับก็คือหลังที่ทราบนะฮะว่าการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยส่งผลให้เศรษฐกิจโลกในพื้นที่ของชาติตะวันตกทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปเนี่ยมีปัญหาครับและโดยเฉพาะในหลายประเทศอย่างเช่นประเทศเยอรมันฮะก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจที่ซบเซาลงในเยอรมันครับส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานค่อนข้างมากฮะและทำให้ตัวเลขการว่างงานเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะฮะโดยเฉพาะในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับผม
ก็สามารถติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณปอเช่ชวัญญาครับซึ่งทำมาให้ติดตามแล้วนะฮะไปรับชมกันเลยครับ
ครับผม ครับ
สำนักงานแรงงานเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเลขคนว่างงานของเยอรมนีในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้โดยเพิ่มขึ้นจำนวน สองหมื่นสี่พัน คนสูงกว่าจำนวนที่คาดการไว้ในเดือนเมษายนนี้ สอดคล้องกับนักวิเคราะห์จากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่คาดการว่าจำนวนคนว่างงานจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น คนเนื่องจากเศรษฐกิจที่ซบเซายังคงฉุดรั้งการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งของตลาดแรงงานในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ ขณะที่รัฐบาลเยอรมนีคาดว่าอัตราการว่างงานจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนนางแอนเดียนาเลส หัวหน้าสำนักงานแรงงานเยอรมนียืนยันว่าแม้ตลาดแรงงานในช่วงฤดูใบไม้ผลิจะอ่อนแอ แต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในสภาพที่มั่นคงยังไม่ถึงขั้นวิกฤต ทั้งนี้เยอรมนีเคยประสบกับปัญหาการว่างงานที่เพิ่มขึ้นอย่างคาดไม่ถึงมาแล้วเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนในเดือนตุลาคม เป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ยูโรโซนในสมัยนั้นที่บริษัทต่างๆล้วนไม่เต็มใจที่จะจัดจ้างแรงงานต่อไป